มีอะไรวะ
พี่สงสัยยังเลย
โอ้ยเต๊ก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเทือน
โอ้
สวัสดีครับผม แก๊งลิปตันโนหนึ่ง number one นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานับสิบยี่สิบวันนะก็คือเรามีเรื่องเครียดหลายๆอย่างอะไรรวมๆกันช่างมันสักกัน ก็คือวันเนี้ย <coughs> มาเล่าเรื่องกันดีกว่าคือวันนี้วันเกิดแม่บ้านที่ปั๊มผมผมบอกก่อนว่าผมมาเป็นเด็กปั๊มน้ำมันธรรมดาคนนึงแล้วก็จะมีแม่บ้านคนนึงก็คือผมทำงานกับเขามาประมาณสามปีแล้วแหละ แกก็จะซื้อของกินมาให้ผมประจำแหละไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งไอ้นั่นมั่งผมมาใจผมเป็นคนหนึ่งคือนิสัยยังไงรู้ป่ะใครให้เราเราจะตอบแทน ทุกๆครั้งไม่ว่าจะให้เงินหนึ่งบาทสองบาทสามบาทเราจะต้องตอบแทนบุญคุณเขานะครับก็คือให้เรากินเราก็จะเซอร์ไพรส์เขาวันเนี้ยโดยการที่จะให้เค้กวันเกิดใช่ป่ะแต่ว่าวันเกิดแกเลยมาแล้วแต่ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกแต่ผมก็พูดอยู่ว่าจะเซอร์ไพรส์วันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดชิ้นเล็กๆอ่ะแต่ผมมาจะเอาแบงค์ห้าร้อยอ่ะยัดเอาไว้ในเค้กนะทุกคน <coughs> ป้าเนี่ยแกไม่ค่อยมีคนคุยด้วย ลูกหลานก็มีแต่อาจจะเรียนหนังสือก็เขาไม่ค่อยได้คุยกับแกแกคงเหงาป้าเนี่ย แกเป็นคนที่ดีใจที่สุดคือตรงที่ได้การที่มีใครเซอร์ไพรส์แกเนี่ยแกจะดีใจผมบอกเลยคลิปเนี้ยป้าร้องไห้แน่นอนเชื่อไหมทุกคนผมว่ายังไงก็ร้องเพราะผมเซอร์ไพรส์แกทุกปีแต่หลายๆปีก่อนผมไม่ได้ถ่ายไงแต่ปีนี้ผมจะถ่ายคอยดูนะผมว่าป้าแกร้องเจอเค้กเข้าไปกัดเข้าไปเจอแบงค์ห้าร้อยในเค้กดีใจได้เลยไปทำกันด้วยทุกคนตื่นเต้นว่ะเออผมตื่นเต้นนะเว้ยไป ลุยโอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็อยู่เซเว่นนะครับเราก็จะทำคนเดียวนะใช่ป่ะ เราเราเจอเค้กแล้วน่าจะใช้อันนี้น่าจะได้อยู่นะ ถ่ายคนเดียวเลยวันเนี้ย วันนี้ถ่ายคนเดียวเลยนี่ใช้อันนี้นะ วันนี้ใช้อันนี้ก็มันก็น่าจะยัดได้แหละเขาคงไม่รู้หรอกโอเคเดี๋ยวไปทำห่อต่อไปไปไป แล้วผมลืมบอกทุกคนก็คือคลิปนี้ผมจะทำคนเดียวตั้งเพราะมันคือสิ่งที่ผมตั้งใจผมจะถ่ายคนเดียวทำคนเดียวแล้วก็เซอร์ไพรส์คนเดียวเพราะผมทำออกมา จากหัวใจของผมนะผมจะทำคนเดียวไม่ต้องให้ใครมาถือกล้องหรือว่าอะไรนะทำคนเดียวเพราะทำจากใจไปดูกันเป็นยังไง นี่ก็คือเค้กของเราก้อนนิดเดียวเองนะแค่นี้เอง แต่ว่ามันอาจจะก้อนเล็กแต่เราให้ได้ใจและไอ้นี่นะครับ มันก็จะยัดเข้าไปอยู่ในในเค้กเดี๋ยวเราไปทำการยัดก่อนดีกว่าเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องเดี๋ยวทำให้ดูนะ Let's go อืมดวงไม่ดี เกิดเหตุอีถูกอีใส แม่งเอ้ยเค้กหล่นไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวปัดให้ป้าหน่อยละกัน ป้าคงไม่โกรธหรอกโอเคเราก็ได้ทำการทำความสะอาดแล้วนะแต่ป้าเขาไม่ไม่รังเกียจผมหรอกเราก็จะยัดแบงค์ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป โอเคเราก็ใช้ครีมเนี่ย ปิดหน่อย ป้าขอโทษนะป้ามันอาจจะสกปรกหน่อยนะคลิปเนี้ย <laughs> ป้าดูคลิปนี้แล้วป้าอย่าโกรธเตสเด้อเตสทำจากใจจริงยืมครีมหน่อยเอาไปไป โอเคเนียนอยู่นะ ไปห่อกันเลย ไป นี่ของเราก็เสร็จแล้วนะครับถึงมันจะดูทุลักทุเลไปหน่อยติดสตรอเบอรี่ให้ป้าหนึ่งอันด้วยไปไปหาป้าที่ปั๊มกันป้าเป็นแม่บ้านที่ปั๊มน้ำมันนะ ไปลุย โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มน้ำมันแล้ว ใจผมเต้นว่ะผมตื่นเต้นนะใจสั่นตับตับตับเลยอ่ะผมก็เซอร์ไพรส์วันเกิดใครไม่ค่อยเป็นด้วย ไปไปดูป้ากันเดี๋ยวเราจะแบบเออไปไปไปแต่ไปถ่ายให้ดูว่าเขาทำเติมมันอยู่ นู่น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 เขาอยู่นู่นนู่น เดินเติมมันอยู่ โอเคแล้วทุกคนผมโทรเรียกป้ามาแล้วเดี๋ยวสักพักป้าก็เดินมานะครับ โอ้ยตื่นเต้นว่ะเย้ยป้าร้องไห้แน่บอกเลย คือป้าแกเป็นแม่บ้านที่ปั๊มนะครับผมเป็นเด็กปั๊มน้ำมันธรรมดานะครับก็คือทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้ ป้าก็ชอบซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรอ่ะจำไว้นะคนที่มีบุญคุณกับเราอย่าลืมบุญคุณเด็ดขาดนะครับทุกคนใครให้กินเราควรให้เขาตอบแทนเขาบ้างนะไม่เล็กน้อยก็ยังดีใครให้เรากินบาทหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเขาให้เรานะไปรอดูป้ากัน แกตื่นเต้นแล้วล่ะดูทรงอ่ะแกยังไม่รู้ตัวเนี่ย มาแล้วมาแล้วทุกคน
อะไรพี่เต๊
ฮะ อะไรอ่ะ
อะไร
มีอะไรมาให้ด้วยเนี่ย
มีอะไร เฮ้ยระเบิด
ระเบิดอะไรอ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย อะไรลองแกะดิ
มีอะไรอ่ะ ระเบิด
ตั้ง เฮ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่หรือเปล่าวะ
มีอะไร เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่
อย่าเอียงอย่าเอียงเดี๋ยวมันกระเทือนไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิดตูม
สงสัยแล้วดิเอาแมสออกกันดิเอาแมสออกกันเออหายใจคล่องๆกัน
ตายแน่
อะไรตายแน่
ยายใบอะตาย
ทำไมอ่ะ
ระเบิด พี่เต้ถอดระเบิดมาให้
ห่ออย่างกับระเบิดเลย เอาเอา อย่าเบิดออกปะวะ ตื่นเต้นนั่นน่ะ เดี๋ยวเร็วดิเดี๋ยวเร็ว พี่สงสัยยังเลย
โอ้ยเต๊ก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเทือน
โอ้ย โอ
เอาผมผมร้องพอ้ร้องเพลง Happy Birthday ไม่ไม่เป็น้นะ
โอ โอ
อันนี้
้
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
เอ
นี่ไม่ร้องเพลงด้วยไม่เป็นไรไหนลองแกะชิมดิผมทำผมทำเองนะเนี่ย
้ย โอ้
เอาลองแกะนี่ลองแกะกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย เร็วๆลองชิม
ไม่ธรรมดาเนี่ย
มันจะธรรมดาได้ไงอะเค้กอะต้องลองก่อนลองกินก่อน
มีอะไรซ่อนอีกเปล่าวะ
<laughs> มีอะไรอีกเปล่า
เออว่ะ
เออว่ะไม่มีแล้ว
ไม่มี
ลองกินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวก็รู้เองอะนะ
มันต้องมีในนี่ดิ
เออ
อืม
บ้าบอใครก็จะทำแบบนั้น
อืม มันทำอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อะไร อะไรอ่ะ
โอ้โหเรื่องทำไม่ได้เนาะดู
อะไรอ่ะ
มันเละไหมเนี่ย
อะไร
ดูดิโอ้
โอ้โหย
ย
อันนี้ของขวัญอันนี้ของขวัญ
เละไหมเนี่ยเละไหมถามหน่อย
ไม่เละหรอก นะ บีดีให้เท่านี้แหละ ดีใจป่ะ
ดีใจดิโอ้โหดูมันช่างทำมาได้
เอ้ยแต่ปกติเขาไม่กินสตรอเบอรี่เนี่ยต้องกินนะเนี่ย
กินหมดอะ พี่เต้เอามาให้ทั้งปี
เออให้ทุกปีอาจจะช้าหน่อยอันนี้เลยวันเกิดป้าเขามาหลายวันแล้วนะผมไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ
อืม
นี่
อืมน้ำลายหก
โอเคโอเค
บ๊ายบาย
นี่เท่าไหร่นี่ ห้าร้อย
ห้าร้อยจ้า
อืม ไปแล้ว
เค้กอร่อยด้วยนะจ๊ะ
นี่
ทำกินไปไม่ชอบกินสตรอเบอรี่
แต่ก็ต้องจำใจกิน <laughs> ผมมีอะไรจะบอกด้วย ผมทำหล่นข้างถนนมาทีนึงเนี่ย
กินได้หมดแหละ
ดวงไม่ดีเกิดเหตุอีถูกอีใส
พี่เตสอ่ะ
เอากินได้หมดอ่ะมันหล่นลงพื้นเลยนะ
อืมอืม
โอเคโอเค
กินได้
ไปแล้ว เอาใช้นี่ด้วย <laughs> ยืมเข้ามา
<laughs>
อีกร้อยนึงติดไว้ก่อน โอเคไปแล้วทุกคนใช่ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยป้ากดอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กดตะไคร้สับตะไคร้ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
เออ ไปแล้ว เนี่ยให้ดีๆก็ไม่ได้ใช่ไหม
พี่เตสเออต้องให้มาซักเลยเนี่ย
ต้องมาล้างอีกใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้
เปียกไหมเนี่ย
เปียกอีกไม่แสดงว่าใช้ไม่ได้ดิเปียกอะแบงค์เปียก
อุ้ยไม่เอาไม่ต้องมา
มันเปียกก็ใช้ไม่ได้เนี่ย
ใช้ได้
ใช้ไม่ได้
ไปเถอะ
ไปแล้ว โอเคนะครับผมป้าก็ไม่ร้องไห้กว่าปีเนี้ยสงสัยมันน้อยไปโอเคนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปรอดูในคลิป <laughs>